มึงเข้าใจคำว่าคนไม่สำคัญไหมวะ ถ้ามึงเข้าใจอะ มึงก็ควรถอย คนไม่สำคัญมันก็คือคนไม่สำคัญอะ ทำอะไรไปเขาก็ไม่เห็นค่า ทำอะไรไปเขาก็ไม่เห็นหัว ถึงมึงจะดีขนาดไหน ถึงมึงจะทักเขาไปทุกวัน เขาก็ตอบมึงมาแค่นิดเดียวเหมือนเดิมอะ เพราะมึงไม่ใช่คนสำคัญสำหรับเขา เขาอาจจะมีคนสำคัญสำหรับเขาอยู่แล้วก็ได้เว้ย คนที่เขาทักหาตลอด คนที่เขาชวนคุยตลอด เขาอาจจะใส่ใจคนนั้นเหมือนที่มึงใส่ใจเขาไง ถ้าเขาไม่ใส่ใจมึง มึงก็ไม่ควรไปใส่ใจเขาเว้ย ถ้าเขาไม่ให้ความสำคัญมึง มึงก็ไม่ควรให้ความสำคัญเขา เพราะว่าชีวิตของคนคนหนึ่งอะ มันต้องการความสุขเว้ย ไม่ใช่ความทุกข์ แต่คนส่วนมากอะ ชอบวิ่งไปเอาความทุกข์มาใส่ใจตัวเอง กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมึงทำไปเพื่ออะไร แต่จะทำอะไรก็ช่วยคิดหน่อยเนาะ ไม่ว่าจะทำตามความรู้สึกตัวเองอย่างเดียว ทั้งๆ ที่มึงก็รู้อยู่ว่าความรู้สึกมึงมันบอกว่า ต้องเจ็บ ต้องผิดหวัง แม่งก็หยุดไม่ได้ หักห้ามใจตัวเองไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้ามึงอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไม่เห็นค่า มึงก็ควรถอยออกมาเนาะ